ยืนงงในดงดอกไม้ <laughs> ยืนงงในดงดอกไม้ เอ้ย โชคดีจัง ยายไม่ได้ไม่เห็นนะเนี่ย มะเขือเทศเพื่อน โอ้ย ดู อยากได้พันธุ์เด้ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ออกไปข้างนอกนะคะ ไปธุระอีกแล้วเนาะ ไปธุระหลายๆที่ เอาเครื่องตัดหญ้าไปให้เขาดูอีกแล้ว ไม่รู้เป็นอะไร เครื่องตัดหญ้า แล้วก็โอ้ ไปหลายที่มากเลยวันนี้เพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา 9 โมง เพราะว่าออกนอกบ้านช้าหน่อย ร้านเขาเปิด 9 โมงครึ่ง ร้านไอ้เครื่องซ่อมอะเนาะ วันนี้หนาวอีกแล้ว ดอกไม้ ดอกไอ้นี่ สุนัขจิ้งจอกบานแล้ว วันนี้อากาศกลางคืนไม่ถึง 10 กลางวันไม่ถึง 20 หนาว เดี๋ยวหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป 24 25 ประมาณ 4 วันเนาะ ส่งจดหมายก่อนนะคะ นี่ตู้จดหมาย นี่นะคะเพื่อนๆ ดอกคาโลน่า ว้าย สวย นึกว่ามันบานหมดแล้ว ยังไม่หมดอีก
Oftmals in den Schutz der Forst begeben, dass sie dann vor dem Forst ihr Zelt aufgeschlagen haben, hier auf der Straße. Deswegen haben wir gesagt, kommt einfach rein. Da haben wir praktisch das Tipi aufbauen lassen.
อุ้ย นี่สวยมากเลย เต็มทุ่งเลยเพื่อนๆเอ้ย ดอกข้างบน ดอกผลไม้ร่วงหมดแล้วนะคะ ดอกแอปเปิล ดอกอะไร ทีนี้เหลือดอกนี่ คาโนล่า Raps ภาษาเยอรมัน แต่ภาษาอื่นไม่รู้เด้อ เอาไว้ทำน้ำมัน เอาเมล็ดมันนะคะ ทำน้ำมัน นี่ดูเพื่อนๆ โอ้ย สวยสวยสวย พานั่งรถเที่ยวเด้อ วันนี้อากาศดี ดูท้องฟ้า แต่ว่าหนาวเด้อ กลางวันไม่ถึง 20 องศา วันนี้ทั้งวันนะคะ
Ist es dann im Verein, wird entschieden, wer macht Cowboy, wer macht Indianer, oder geht es automatisch, dass jeder eigentlich weiß?
เมื่อกี้ไปส่งจดหมายแล้วนะคะ ส่งในหมู่บ้านจดหมาย ต่อไปก็จะไปร้านซ่อม เอาเครื่องไปไว้นั่นแหละ ร้านซ่อมเสร็จแล้วก็จะเข้าไปในตัวอำเภอ
Da kommt er schon. Dem fehlt aber wirklich auch nur noch, das kann ich schon mal vorweg verraten, dem fehlt nur noch der Geier auf der Schulter. Ansonsten ist es schon perfekt. Ja, also das will ich euch nicht vorenthalten. Insofern dann
ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ อันนี้ก็คือดอกเกาลัด เกาลัดแปลว่ากินไม่ได้นะคะ เขียวๆนี่ข้าวสาลีนะคะเพื่อนๆข้าวสาลี อุ้ยด้านขวามือเอ้ยไม่ใช่ มันมีผสมมาด้วย ข้าวโอ๊ต เมื่อกี้ตรงที่บ้านยายลืมถ่ายให้ดูมีข้าวโอ๊ตด้วย ข้าวสาลีข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ นาข้าวเหมือนกันแหละ <laughs> แต่ไม่ใช่ข้าวบ้านเราเรียกข้าวอะไรล่ะ ฮะเอองงนะฝรั่งเขามีข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตข้าวอะไรบ้านเรามีข้าวอะไรอ่ะ ข้าวเจ้าเหรอข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเหรอ ไอ้ที่ดินดินนี้ที่เห็นเนี่ยปลูกข้าวโพดนะคะเห็นแล้วออกมาแล้วเนี่ย มองเห็นละ ข้าวโพด ช่วงนี้ก็ไอ้ดินเปล่าๆว่างๆเนี่ย จะปลูกข้าวโพดปลูก แครอท ปลูกมันฝรั่งปลูกถั่วลันเตา นะ แต่พวกข้าวโอ๊ตข้าวสาลีนี่เขาปลูก ตั้งแต่ก่อนหิมะตกอะนะ
Ja.
โอ้เหียเชิญเลยเหีย
Die Birken sehen schön aus, ja.
นะ ดูดิมันออกใบแล้วสวยเนาะ ถนนจะไม่เหมือน เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนาะ ปกติจะไม่มีใบมีอะไรเลยตอนนี้เขียวหมดแล้วนะ มีอยู่3อย่างตอนแรกจะไม่มีอะไรเลย ต่อมาก็จะเขียวอีกต่อไปก็จะ เปลี่ยนสีนะคะ ต่อไปก็รอเปลี่ยนสีอย่างเดียว ตอนแรกไม่มีใบ พอเริ่มมีก่อนจะมีใบก็ออกดอกอะเนาะ ออกดอกบางอย่างอะนะเป็นบางอย่าง ออกดอกเสร็จแล้วก็ใบเขียวเขียวเสร็จแล้วก็จะร่วง เปลี่ยนสีร่วง นี่ถึงแล้วนะคะ ไปร้าน โอ้ย ทำถนน วางท่ออะไรก็ไม่รู้ ร้านเล็กๆนะคะ โชคดีไปเขาทำให้เลยเพื่อนๆเพราะว่ายายเพิ่งเอามาซ่อมมาเอาเมื่อวันก่อนนี้เอง เนาะ เมื่อไม่ถึงเดือนนะ ปกติจะเอามาไว้ ต้องมาเอาอีก แต่อันนี้สงสัยมันไม่ได้เสียอะไรมากมายเขาก็เลยทำให้เหมือนเครื่องมันติดอยู่เพื่อนๆแต่ติดแล้วถ้าเราไม่เร่ง เราไม่ได้เร่งมันจะดับนะ ดีไปจะได้ไม่ต้องมาเอาอีก มันต้องไปตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเนาะ กลับแล้วเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะไปซื้อของ มันไม่ได้เสียอะไรมากหรอก แต่เราไม่รู้นะ มันต้องไปตั้งอะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆ ข้างบ้านก็ทำได้อยู่ แต่ว่าพอดีเราเพิ่งเอามาซ่อมอยู่นี่นะ เราไม่รู้ว่ามันเสียอะไรมาก เราก็เลยต้องเอามานี่นะ เราไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับไอ้นี่เนาะ ยายก็ไม่ค่อยรู้
Ich komme dann.
โอเค Oh, Kastanienfarbe hier. Sieht gut aus.
Rot und weiß Blüte.
Aber dasselbe, hä? Oh, hier.
Ich glaube, die Kastanie ist dasselbe, nur die Blüte.
โอ้ สวยนะเพื่อนๆ โอ้ วิว โอ้ ดูดิ ตอนนี้อยู่ข้างบน ตอนอยู่ที่สูง ที่ดินเขาไม่เสมอเหมือนบ้านเราเนอะ ตรงนี้แถวๆ นี้ทางรถเนี่ยมันเป็นทางเกวียนสมัยก่อนนะ ทางเกวียนเขาก็เลยทำตามทางเกวียนไปเลย โอ้ ทางนี้นานมากแล้วไม่ได้มาทางนี้ โอ้ย ดูสิเพื่อนๆ เหลืองอร่ามสวย ช่วงนี้อะไรๆ ก็กำลังสวย อีกไม่นานเกินรอก็จะแห้งแล้งแล้ว ปีนี้ดูดิ เป็นเดือนแล้วฝนไม่ตกเพื่อนๆ เอ้ย เดี๋ยวถ้าได้ตัดที่หญ้าน่ะ ถ้าได้ตัดทีนึงก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ขึ้นไม่สวยแล้ว นี่ถึงแล้วนะคะ เดอร์เบน เดอร์เบน
Nee, warte, wie?
Aber kompliziert Straße hier. Neu gemacht, ne? นี่ถึงแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้นะ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะ สวยๆเนี่ย ถึงแล้วนะคะ อยู่ด้านขวามือห้าง มาเขา มาเขาไม่ใช่แมคโครนะ วันนี้คนเยอะมากเลยเพื่อนๆเลย คนเยอะ แวรีบ มะเขือเทศเพื่อน โอ้ย ดู อยากได้พันธุ์เด้ อยากได้ซื้อไปสักลูกหนึ่งเด้ไปทำพันธุ์ มันอร่อยไหม ซื้อไปสักลูกเอาเมล็ดทำพันธุ์เอ้ยนี่พันธุ์นี้ยายเคยปลูกนี่ดูดิ อยากได้อันนี้ไปทำพันธุ์ไหม ซื้อไปสักลูกหนึ่งดิ คนเยอะมากเพื่อนๆเพราะว่าพรุ่งนี้มันเป็นวันหยุด เนาะ พรุ่งนี้มันเป็นวันหยุด เพื่อนๆ จดมาแค่นิดเดียวผลที่ได้ หมดไปประมาณ 4,000 กว่าบาท100 กว่ายูโร กลับแล้วนะคะแฟนยายจะเอารถไปล้างหน่อยนึงวันนี้เอาไปล้างที่ร้านล้างเองนั่นแหละล้างที่ร้านแต่ล้างเอง ปกติจะล้างที่บ้านแต่พอที่บ้านจริงๆเขาไม่ให้ล้างรถเองนะ <laughs> แต่ยายอยู่บ้านนอกบ้านนอกไม่เป็นไร อาทิตย์หน้าจะไปหาน้องชาย ก็เลยไหนๆก็เข้าเมืองแล้วก็เลยเอามาล้างเพราะว่า ล้างยายก็ไม่ได้ขับไปไหนหรอกเนี่ย เป็นอาทิตย์นั่นแหละ นานๆออกไปทีหนึ่งไหนๆก็ออกมาแล้วก็เลย ล้างรถเสร็จแล้วก็กลับบ้านโอ้โหเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเพื่อน จดมานิดเดียวเองได้ไปตั้งเยอะเลยยายไม่รู้ว่าแฟนยายจดอะไรมั่งนะ แต่สำหรับยายยายจดแค่ มะนาว ปลากระป๋อง แล้วก็ปลาซาบะที่ยายจดนะ ผลที่ได้ <laughs> เยอะแยะ เนาะ โอ้แป๊บเดียวเอง สวยนะบรรยากาศ ดูเพื่อนๆดอกไม้นี่ดอกไม้ข้างทางสวยๆ รออยู่ในรถแฟนยายล้างเอง อีกข้างหนึ่งมันมีเครื่องล้าง แต่อันนี้ล้างเอง เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้ว ปกตินั่งอยู่ข้างใน มันหนาวนั่งอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้มันร้อน เดี๋ยวแฟนยายฉีดข้างนี้เสร็จยายออกไปข้างนอกแล้ว ร้อน มาถ่ายดงคาโลนาให้ดูดีกว่า รอแฟนยาย โอ้ เห็นไหม เออ มาให้ดูหน่อย นี่ไง มันออกดอกเสร็จแล้ว มันออกดอกหมดแล้ว มันก็จะเป็นเมล็ด นี่ ได้มาถ่ายให้ดูพอดีพอดีเลย นี่ มันก็จะเป็นออกมาอย่างงี้นี่ แล้วออกเม็ด เม็ดเล็กๆ เล็กกว่างาอีกเพื่อนๆ ทีนี้ก็เม็ดตัวนี้แหละไปทำน้ำมันเนาะ ที่ยายเคยถ่ายให้ดู นี่มันเริ่มร่วงหมดแล้ว ตรงนั้นมันยังไม่ค่อยร่วงเนาะ เออ ยืนงงในดงดอกไม้ <laughs> ยืนงงในดงดอกไม้ เอ้ย โชคดีจัง ยายไม่เห็นนะเนี่ย พอดีอยู่ในรถ คราวก่อนที่ยายมามันหน้าหนาว ยายก็นั่งรออยู่ในรถเนาะ อันนี้มันหน้าร้อนแล้ว โอ้ย น่าถ่ายรูปเว้ย ถ่ายรูปน่าจะสวยเว้ย ลมแรง ก็ราสเบอร์รี่ ไอ้แบล็คเบอร์รี่นี่มันขึ้นเอง เต็มเลยนี่ นี่ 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 แบล็คเบอร์รี่ เต็มเลย ขึ้นเอง โอ้ สวย นู่นด้านนู้นมันยังออกอยู่เยอะเนาะ ถ้าอยู่ในร่มๆ มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ มันก็ยังไม่บานหมดเนาะ อันนี้มันอยู่ข้างๆ มันโดนแดดเนาะ นี่ไง เม็ดที่มันสมบูรณ์ ยังไม่เป็นเม็ดหรอก ยังอ่อนๆ อยู่เพื่อนๆ นี่แหละ เป็นเล็กๆ ไม่น่าเชื่อเนาะ ทำเป็นน้ำมันเนาะ เขาปลูกไว้ทำอะไร ส่วนมากไว้ทำน้ำมันอย่างเดียวนะคะ อยู่นี่ไว้ทำน้ำมันอย่างเดียว สวย ลมแรงจัง สวยเนาะ บรรยากาศ ลม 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 ส่วนด้านนี้เขาเรียกอะไร เครื่องล้าง เครื่องล้างให้ด้านนี้ ยาวรอเป็นยาวเหยียดเลย เหมือนบ้านเราล้างแบบอยู่ในเครื่องล้าง <laughs> เครื่องล้าง ไปเพื่อนๆ กลับแล้ว ล้างรถเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่บ้านนะคะ ได้อะไรมามั่ง
Zur Last gelegt, die
ขณะนี้ก็
46-Jährige im Zeitraum
เท่าไหร่แล้วเนี่ย จะเที่ยงแล้ว
bis September
11 นาฬิกา 42 ถึงบ้านก็เที่ยงกว่าๆ วันนี้แฟนยายเขาจะกิน
Orten in Belgern, Beilrode und
แพนเค้กง่ายๆ เนาะ กับข้าวเที่ยงวันนี้
Knapp 4 bis 13
Sehr sich die meisten der Künstler, wie wohl sie sich in der DDR gefühlt haben. Also was für eine
ตรงนี้ก็เหมือนกัน เวลา
Zeit
ใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยนะ ตรงเนี้ย
Das trifft auf 90% der Künstler zu, die wir zeigen. Da hätte ich gedacht, das wäre vielleicht problematisch.